สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หัวใหญ่เด้อค่ะ
ไปลงดีกว่า
ค่ะ
มันจะเอาเออมันจะเอาต้นมันออก มา
อยากจะได้กู้มันเด้อค่ะนี่ค่ะ เบิ้งหัวมันเด้อค่ะ
เออ
โอ้ยคนลงหลาย
เบิ้งค่ะ
ทางรถเขาเฮ้ย
มา
พามาดูหัวมันวันนี้เด้อค่ะ สาวยุ ใจมารับจ้างค่ะ <laughs> ของยาเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ้งหัวมันจักหน่อยค่ะ ไม่เน่าเด้อค่ะ ค่ะ อายุ ของยาเด้อค่ะ วันนี้กูแต่ว่าบ่มีแป้งเด้อค่ะ ได้ไปรถหนึ่งแล้ว นี่วันที่สองแล้วค่ะ ดูค่ะ หัวมัน มันบ่มีแป้ง
จะโยนไปตรงไหน
นี่โยนมานี่ โยนหนีทางเขาต้องมีร่องนึงเนี่ย มันออกเขาออกเยอะ
มันโยนของเลยแล้ว
หัวดีแต่ว่าบ่มีแป้งเด้อค่ะ เอ้ย ดู วันนี้พามาชมมันเด้อค่ะ
โอ้ยหัวดูดูนี่ เอาอีดูดยาก่อนสักตัว
ไปดูดก่อนก็ได้
เดี๋ยว
ค่อยมานั่นทำ ค่ะ เดินดูหัวมันจังหน่อยเนาะค่ะมื้อนี้ เอ้ย ไอ้สามบาทกว่ามันบ่มีแป้ง ถ้าแป้งยิบเก่านี่ตกเงินหลายบาท ค่ะ อืมดูเงานี่ดู เงานี่ ค่ะ แกใช้ผงดำเด้อค่ะ เคล็ดลับค่ะ นี่
อะไร เน่า เออ คิดว่าเน่านี่
เมื่อวานได้ไปรถหนึ่งเด้อค่ะ วันนี้ก็จะเอาอีกจักรถค่ะ
โอ้หัวดีเนาะ เออ หัวดีใช่ไหม
ฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะ สาวอยู่อีสานโคราชหากินค่ะ มื้อนี้ <laughs> มารับจ้างยาเด้อค่ะ มาเอาแรงค่ะ บ่าวกบบ่อยู่ค่ะ วันนี้บ่าวกบไปทำรถเด้อค่ะ เน่ามีเน่าเจ้านี่ ดูเหงามันค่ะเอ้ย แต่ว่ามันบ่ได้แป้งเด้อค่ะ แป้ง น่าจะยี่สิบกว่า อะไร พ่อใหญ่เก็บตรงไหน
อันนี้วนไปทางนี้
นี่
ไปถึงก่อนนี้ลูกเขา หนีทาง เดี๋ยวมาลองนี่ อันนี้มาลองนี้แล้วนี่
อ้อนหัวมัน
หนึ่งสองสาม
นับล่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
คนงานก็ บ่หลายคนเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ
เอาลองนี่ก็ไป เอาเงินเอาของนี้ชาติ
ชกหัวมันเขานี่
<laughs>
หัวหายมันเลยดิ
สอง
กินบ้านกำนันเลยดิ
มันล่องกระจอก
ไม่ไหวแล้วไม่อยู่นี่ไม่ไหวแล้ว
มามาดูหกร่องหัวไหนเราฟังกัน
ร่อง
เออทิ้งไว้เขาหน้าหกร่อง
อ่าเนี่ยฟาดร่องนั้นนี่